สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิธิชญา Channel ช่องที่อ่านไพ่ทาโร่บวกศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ พลังงานกับตัวเลขบวกบวกกัน <laughs> เนาะว่าแบบไหนยังไงนะ โอเค วันนี้เรามาเล่นใน พี กี พี ดี พี card อีกเช่นเคย เรามาใน topic content ที่ว่าเขาคนนั้นคนที่เรานึกถึงเขา move on ไปจากเราแล้วหรือยังที่เงียบๆหายๆกันไปเนี่ย move on ไปจากเราแล้วหรือยังเลือกจากสองสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์แรกเนาะอันนี้ สัญลักษณ์ที่สองต้นนี้นะคะ เลือกจากสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ ต้นแรกต้นที่สองนะคะ กับ topic content ที่ว่าเขา move on จากเราไปแล้วหรือยังนะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้กับ topic content ที่ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาอ่านที่สถานการณ์คุณและเขาก่อนนะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก ขอดูสถานการณ์คุณและเขาหน่อยค่ะไพ่ vice versa ได้นะคะ อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกก็ได้ หรือคุณและเขารู้สึกก็ได้นะ Six of Pentacles Six of Wands มันเป็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้การรับการมีการ take action ในเรื่องความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยัง เอ่อ ยังไปต่อกันอยู่นะ หก หกไม้ สี่ไม้ สองไม้ แต่ตอนนี้น่าจะมีการเว้นระยะห่างกันอยู่นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ commitment ขนาดนั้น เหมือนต่างคนต่างเข้ามาคบกันในลักษณะที่ เอ่อ เหมือนดูๆกันอยู่ แต่ยังไม่ถึงขนาด commitment ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานได้ด้วยนะ อาจารย์ขอดูต่อก่อนดีกว่า Queen of Swords ตอนนี้มีการห่างกันจริงๆด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าการมีการพูดคุยกันก็มีการพูดคุยกันในลักษณะของ เอ่อ เรียกว่าอะไรน่ะ สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเนาะ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรู้สึกกัน ความรู้สึกที่ภายใน พูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณและเขาน่าจะมีการ เอ่อ ถอยออกจากความสัมพันธ์ อาจารย์มองว่าถ้าเป็นคุณนะคะ อืม The Fool The Magician Four of Cups Four of Cups สองถ้วย คุณอาจจะรู้จักกันมาก่อนในสมัยเอ่อสมัยเรียนประถมมัธยมมหาวิทยาลัยก็ได้นะแต่อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยได้ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เกินคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนเป็นคนคุยก็ว่ากันไป แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณและเขามีการ take action ในความสัมพันธ์ที่มันมีความรู้สึกคำว่าความรักอยู่ในนั้นอยู่ แต่มันไม่ได้บอกกันชัดๆว่าเรารักกันหรือเราเป็นอะไรกัน แต่คุณก็รู้ได้ว่าความรู้สึกที่คุณกับเขามีด้วยกันนะมันมันเป็นเกินกว่าคำว่าเพื่อน พี่น้องอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องที่เรียนที่ทำงานก็ได้เนาะอืม ตอนนี้คุณถอยออกมา คุณคุณปลีกตัวออกมานะ เออเว้นระยะห่างกับเขาออกมาในลักษณะที่เออช่างมันถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่ มีความรู้สึกต่อเขาไหมก็ยังมีอยู่ แต่คุณปลดปล่อยตัวเองแล้วคุณกำลังไปทำอะไรในสิ่งที่คุณเอ่อต้องการอาจจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหน้าที่การงานการเงินหรือการเดินทางในเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ Four of Cups นัยยะหนึ่งจากการที่คุณทำแบบนี้เพราะคุณต้องการลืมบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเคยเกิดขึ้นที่เป็นความทรงจำระหว่างคุณและเขานะ โอเค อ่าเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ได้นะคะ อืม ใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้าง หรือเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์มาก่อนได้เนาะ มันเหนื่อยอะกับเรื่องความสัมพันธ์เจอแต่เรื่องแบบนี้บ่อยๆ อะ โอเค เราก็จะมาดูกันว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะ เอ่อเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะคะ จากตัวเลข หนึ่งสี่สามหนึ่ง หนึ่งสี่สามหนึ่ง แปดสี่ห้าเก้า เนาะ ความสัมพันธ์คุณเป็นในลักษณะที่เหมือนหน้าไพ่นี่เลยก็คือเป็นเรื่องของเพื่อน เกินกว่าคำว่าเพื่อน ไม่ก้าวไปไกลมากกว่าคำว่าเพื่อนเลยนะคะ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณเรียนรู้แล้วก็เติบโต เรียนรู้และเติบโตยังไง อาจารย์รู้สึกได้ว่ามันคือผลรวมเป็นเลขเก้า เรียนรู้เติบโตเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณ ก็ให้บทเรียนทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อาจารย์มองว่ามันจะไม่ดีมากกว่า ทุกข์มากกว่า ทำให้คุณเข้าใจในชีวิตว่าต่อไปคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนยังไง เนาะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ สามหนึ่ง แล้วก็สามสอง ในการที่จะมีสติและเลือก หรือพูดคุยไปมากกว่านี้ที่จะเลือกใครสักคนให้มาเป็นคู่ หรือคนที่ร่วมทางเดินชีวิตของคุณจริงๆนะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เออ ไม่ใช่ดิ เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยัง จากตัวเลขเนาะ หนึ่งสี่สามหนึ่ง นะคะ หนึ่งสี่สามหนึ่ง เขาก็คล้ายๆคุณ เขาก็เหมือนคุณนะคะ แต่มัน หนึ่งสี่สามหนึ่ง มันก็เข้าไปที่ หนึ่งสี่สามสอง เนาะ หมายความว่าไง อ่ะ อาจารย์เปิดไพ่ดีกว่า เพื่อจะ confirm กับไพ่ อาจารย์มองว่าเขายังไม่ได้ move on ขาดขนาดนั้นนะ อ่ะ มาดูกันต่อ เขา move on จากเราไปแล้วแล้วหรือยัง Horseman of Cups อืม โอเค Ace of Pentacles Two of Wands มันก็เป็น Horseman of Pentacles อะ ก็เป็นตามหน้าไพ่ที่อาจารย์พูดอะเนาะ อืม เขาเหมือนคุณอะ เหมือนคุณก็ไปมีอิสระเนาะ ไปทำอะไรในสิ่งที่คุณทำเนาะ ไปเริ่มต้นกับกิจการงานสร้างใหม่ๆ หรือสิ่งที่คุณชอบเนาะ passion ที่คุณมี คุณไปเริ่มเขาก็เป็นเหมือนกัน ถามว่าเขา move on ไปแล้วหรือยัง Ten of Wands เขาก็ move on ไปแล้วนะคะ แต่ไม่ได้สุดเนาะ มันเป็นตัวจากตัวเลขเหมือนกันเลยนะ ตอนนี้การที่เขามองมาที่คุณนะ คุณอาจจะเห็นกันในแวดวงของกลุ่มเพื่อนฝูงที่เรียนที่ทำงานกันได้ การที่เขาเห็นคุณ คุณไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ใส่ใจเขานั้น เขาจำเป็นที่จะต้องที่จะเอาตัวเขาเองออกจากพื้นที่ตรงนั้น คือเหมือนเขา save ตัวเอง ในเมื่อคุณไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจ เขาก็ต้อง move on หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือความรู้สึกตรงนี้ไป แต่จริงๆแล้ว Two of Wands ตรงนี้เนาะ Ten of Wands Two of Wands มีแปดไม้แล้วก็แปดเหรียญที่อยู่ตรงนี้ หมายความว่าไง เขายังคิดยังนึกถึง เอ่อ ยังอยากกลับไปในช่วงเวลาที่คุณและเขาเคยมีการ take action ในความสัมพันธ์ กลับไปทำเหมือนที่เคยทำ แต่ต้องเป็นการที่คุณต้องมีการ เอ่อ แสดงออกทักหา หรือ อืม ส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง ให้เขาได้รู้ว่าคุณต้องการที่จะกลับไปในความสัมพันธ์ เอ่อ ที่มีเขาอยู่ด้วยนะ อืม เพราะในสายตาเขาเขามองว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอะ อืม เนาะ Queen of Wands แต่ก็เป็นความสัมพันธ์เหมือนเดิมเนาะ Three of Swords Two of Wands อืม โอเค Page of Wands อันนี้ The House of Page of Wands Strength อืม เขายังคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่เลยนะ ยังคาดหวังกับคุณอยู่เลยนะคะ The World อยากกลับมาให้เป็นเหมือนที่เคยเป็น อยากกลับมาเหมือนที่เคยทำเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้คือตอนนี้เขาอาจจะ move on จริง ร่างกายท่าทางการแสดงออกเขาอาจจะไปอิสระทำนู่นทำนี่ดู คุณอาจจะดูเขาแล้วเขาดูไม่สนใจคุณ แต่ข้างในใจเขาเขายังเฝ้ารอคุณอยู่ เอ่อ อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้ในตอนนี้อาจจะติด commitment หรือมีแฟนหรือมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นคุณที่มีคนคุยอยู่แล้ว เขาก็ยังรอคุณอยู่นะคะ รอว่าวันหนึ่งคุณจะกลับไปเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เราเคยดูแลกันและกัน แต่อาจารย์มองว่ามันไม่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ เพราะว่าถ้าคุณติด commitment แล้วเขาก็ไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะกลับไปหาเขาหรือเปล่านะ แต่เขารู้แล้วล่ะว่า เขายังต้องการคุณ อืม ส่วนถ้าเกิดเขาติด commitment ก็คือหมายความว่าคุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอ เขาไม่เคยลืมเลือนคุณออกจากความรู้สึกเขาได้เลยนะคะ คุณยังยืนหนึ่งอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่เสมอ แม้ร่างกายการท่าทางหรือแสดงออกออกไปของเขาก็คือการไปจากหรือดูไม่สนใจคุณแล้ว แต่จริงๆแล้วมันมาจากการที่คุณไม่สนใจเขาต่างหากล่ะ อืม เขามองว่าคุณไม่ได้สนใจเขาต่างหาก เขาก็จำเป็นที่ต้องไป โดยเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเดินหน้าต่อไป แต่เดินหน้าต่อไปหัวใจเขาก็ยังอยู่ที่เดิม หัวใจของเขาความรู้สึกของเขาก็ยังอยู่ที่เดิม ก็ยังอยู่ที่คุณ เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกได้ว่าเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยัง ก็คล้ายๆกับคุณนะคะ ก็คือมีการเดินหน้าต่อไปแล้วไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว แต่ความรู้สึกภายในใจยังมีการเฝ้ารอแล้วก็คอยอยู่ แต่อาจารย์มองว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจกับการที่จะคอยหรือรอเขาแล้ว แค่อยากรู้ อาจจะมาดูคลิปอาจารย์แค่ดู อยากรู้เพราะคุณก็ไปใช้ชีวิตคุณแล้วนะคะ บางคู่หรือบางคนก็เนี่ย คุณบางคนก็ไปมีแฟนใหม่หรือคนคุณใหม่ไปแล้ว ก็แค่อยากรู้แค่นั้นเอง มาดูว่าเขา move on ไปยัง คือร่างกายการแสดงออกทางเขาเรียกกายภาพก็อาจจะไปจากคุณ แต่ความรู้สึกภายในใจเขายังอยู่กับคุณ ยังอยู่เสมอ คุณยังอยู่ในใจเขาไม่เคยห่าง ไม่เคยไปไหนเลย เขายังคิดว่าคุณเป็นใครคนหนึ่งที่อยู่เหมือนคู่ของเขา เหมือนคนคนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกได้ถึงคำว่าคู่ ในครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นภายนอก move on ไป แต่ภายในยังอยู่ อยู่ที่คุณอยู่เสมอ ยังเฝ้ารอคอยการกลับมา หรือการติดต่อสื่อสาร หรือการแสดงออกจากคุณว่าคุณยังต้องการเขา แล้วเขาจะได้กลับเข้าไป ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ โอเค นี่ก็คือ ผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์แรกเนาะ เอ่อ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิก เอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อันนี้อะไรอะ ธาตุดินพฤษภกรกฎราศีสิงห์ได้นะคะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันมาก ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงนะคะ Line Official มี แต่ตอนนี้อีกช่องนึงอาจารย์เปิดสองช่องนะ ถ้าคนติดตามอาจารย์จะรู้ว่ามันมีสองช่อง อีกช่องนึงอาจารย์เปิด เอ่อ สอนเรียนอ่านไพ่ทาโร่ ความมหัศจรรย์แห่งไพ่ทาโร่ ปีหนึ่งจะเปิดไม่กี่ครั้ง ต้องพูดตรงๆเลยนะคะ ปีหนึ่งจะเปิดไม่กี่ครั้ง คอร์สกลุ่มนะ เอ่อ ถ้าสนใจอยากจะเรียนก็ทักมาหา เอ่อ มาหาแอดมินได้ เดี๋ยวน้องแอดมินจะตอบรายละเอียด แล้วคุณก็จะสามารถลงเรียน เอ่อ คอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ได้นะคะ เออ ก็แน่นอนก็ต้องมาจองที่เรียนเนาะ ถึงเรียนได้ <laughs> อาจารย์พูดอะไรเนี่ย อ่ะ คือในลักษณะว่าแบบสนใจถ้าจะเรียนนะเป็นคอร์สกลุ่มนะคะเออสนใจก็ทักมาที่น้องแอดมินจองที่เรียนได้ แล้วก็อาจารย์จะเปิดไม่บ่อย เพราะว่าเดี๋ยวคอร์สต่อไปอาจารย์จะเปิดเกี่ยวกับเรื่องการอ่านค่าพลังงานของตัวเลขที่อาจารย์อ่านอ่านทุกวันเนี้ยเออตัวเลขตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคอร์สต่อไป แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นเดือนไหนนะคะ ต้องอาจารย์ต้องรวบรวมเขียนเขียนไฟล์ พี ดี เอฟ หรือเขียนตำราก่อนนะยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ <laughs> วันนั้นจะจะเปิดมาแล้วนี่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรให้ลูกศิษย์นักเรียนเลยก็ไม่ได้นะคะ แต่ส่วนเรียนอ่านไพ่ทาโร่เนี่ยอาจารย์มีไฟล์ พี ดี เอฟ มีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจที่อยากจะลงเรียนเรื่องเรียนอ่านไพ่นะคะ อยากรู้เขารู้เรา รู้อนาคตของตัวเองก็ทักมาจองที่เรียนกันได้กับแอดมินนะ แอดมินจะส่งรายละเอียดให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณที่ดูแลกันและกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้นะคะ กับ topic content ที่ว่า เขาคนที่คุณนึกถึงเขา move on จากเราไปแล้วหรือยังนะคะ ก็ดูขำๆเนาะอืม เขา move on จากเราไปแล้วหรือยังขอดูหน่อยนะคะ ก่อนเริ่มแรกเราจะไปดูกันที่สถานการณ์คุณและเขาก่อนเนาะเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมาก แล้วก็สถานการณ์ไพ่ vice versa vice versa ก็หมายความว่าอาจจะเป็นเขาที่รู้สึก คุณไม่รู้สึกหรือไพ่สลับกันได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ ถ้าสนใจว่าดวงนี้ดวงคุณไหมหนูน่ะนี่ไม่ดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ โอเคมาดูสถานการณ์คุณและเขาก่อน อู้ The Tower มาก่อนเลยปุบปับฉับพลันกับการพังมันลงไป นะ บางคู่บางเคสก็เงียบนิ่งใส่ไปเฉยๆ หรือบางคู่บางเคสก็บล็อกกันไปซะเฉยๆนะคะ The Tower Nine of Pentacles อ่ะอาจารย์ขออ่านเป็นคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณถ้าคุณไม่มีแฟนหรือไม่มีเขาในความสัมพันธ์ คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองสดสวยรวยปังนะคะ อยู่ได้ด้วยตนเองเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งดูแลตัวเองได้ ในระดับที่คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเลยนะ Nine Pentacles แล้วคุณก็มีมาตรฐานสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเอาแต่ใจสูงนะคะเอ่อ Four Wands Page of Swords คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่า หรืออายุน้อยกว่า ตอนนี้ถ้ามีการเงียบการหายกันไปการบล็อกกันไปหรือสื่อโซเชียลตรงไหน ถ้าเขายังส่องคุณได้เขาก็จะส่องก็จะดูคุณอยู่นะคะ คือคุณดีลกับคนที่ค่อนข้างที่งี่เง่าเอาแต่ใจความแบบไม่มีความเสถียรในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ ตอนนี้คุณกำลังรอดูท่าทีเขาอยู่ ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณต่อกับการที่คุณที่เงียบหายไป นิ่งไปแบบนี้เนาะอืม Queen of Cups พอละผู้หญิงใจดีคนนั้นพอละ ผู้ชายคนใจดีคนนี้ไม่อยู่ให้ใครแล้วค่ะ บอกงี้นะคะ แต่ถามว่าคุณยังคิดถึงยังนึกถึงอยู่ไหม ก็ยังนึกถึงยังคิดถึงอยู่เนาะ Ace of Swords แต่คนเรามันต้องสั่งสอนปะมันต้องแบบว่า เรียนรู้ให้ดูกันเลยไหมว่า เออ เราก็มีความจริงจังจริงๆนะคะ จริงจังจริงๆ Five of Wands แต่ในย่านหนึ่งจริงจังของคุณก็มีคิดว่า เออ ฉันจะทำได้นานไหมวะ <laughs> นี่ไงเจอมิช ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาจะมีปัญหาเรื่องของสงครามเย็นสงครามเงียบอย่างนี้กันบ่อยๆ เนาะอืม Judgment Page of Swords Judgment คุณมองว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีคุณไหม เออ ในลักษณะแบบนี้เนาะ นี่อะไรอะ Ten of Swords สิบดาบ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ นะคะ ปัญหาที่ เอ่อ ทำให้คุณเหนื่อยกับเขามากเลยนะ คุณก็เครียด คุณก็วิตกกังวล ถามว่าการที่คุณทำแบบนี้ คุณก็ใช่ว่าคุณจะสบายใจ คุณก็ไม่สบายใจ บางทีคุณก็เก็บไปนอนฝันคิดถึงเขาอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วก็ยังไง เออ ถามว่าคุณ move on จากเขาได้แบบ เลยไหม ก็ไม่นะ อาจารย์มองแล้วว่าก็ไม่ แต่คุณว่าคุณอยู่ต่อก็ไม่ไหว กับการปัญหาที่มันเป็นเดิมๆอย่างเงี้ย แต่คุณก็อาจารย์มองว่าหน้าไพ่นี้ คุณยังอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะ อืม โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ราศีเอ่อ เจอเฮอร์มิราศีกันนะคะ นะ ได้ด้วย โอเค แล้วก็มาดูกันนะว่าเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยัง กับการคุยที่คุณนิ่งคุณพังไปแบบนี้นะ โอ้ ตัวเลขของคุณหนึ่งสี่สี่สี่ สี่สี่สิบสอง สี่สี่ก็ต้องเป็นตกสี่นะ เหนื่อยไหมคุณอาจารย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณแบบเหนื่อยมากเลย ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันมีดีอะไรหรือปะมีดีเวลาที่คุณพูดคุยกัน มีดีเวลาที่คุณแบบ take action ในการใช้คำพูดสื่อสารกัน คำพูดสื่อสารคุณน่ะบอกเลยนะ มันจะไม่มีคำพูดที่ทำให้คุณเสียน้ำใจ หรือเจ็บปวดความรู้สึกทางด้านจิตใจคุณนะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนว่า จากตัวเลขนะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีแต่พูดอะ เออ แต่มันไม่อย่างอื่นมันไม่ได้ดีด้วย ในลักษณะแบบนี้เนาะ เออ เขาอาจจะผูกมัดคุณไว้ด้วยคำพูดหรือคำเจรจา มีการดึงคุณไว้ให้ความหวังคุณว่าเขาจะทำแบบนั้นอย่างนี้ให้ความหวังคุณอย่างนู้นงี้ แต่ในที่สุด สิ่งที่เขาพูดมันก็แค่ลมปากที่ออกจากปากเขาโดยแบบเหมือนออกไปเฉยๆ โดยที่เขาไม่คิดจะพัฒนาหรือทำให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิม แต่คุณก็ยังยึดอยู่ในคำพูดของเขาหรือยึดในสิ่งที่เขาบอกกับคุณมาอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นทุกข์ เนาะแล้วมันก็เป็นทุกข์เอออาจารย์เห็นรู้สึกได้ว่าคุณติดวิบากกรรมเรื่องผิดศีลข้อสี่ด้วยนะคะก็คือมุสา นะคะใครอ่าอาจารย์อยากให้แก้ไข การผิดศีลข้อสี่อ่ะคุณถ้าเขาตั้งวงนินทากันนะอาจารย์บอกแบบนึงเลยคุณอย่าเข้าไปร่วมวงนินทากล่าวล่วงถึงคนผู้อื่นโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอาจารย์พูดคำนี้จริงๆนะเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมไม่ได้เป็นอย่างที่คนที่ตั้งวงเขาพูดกันคุณจะไปรับเอา กรรมกับเขามาด้วยนะคะผลกรรมกับการที่ว่าเราไปนินทาว่าร้ายผู้อื่นในทิศทางที่ไม่ดีแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเป็นส่งผลให้เราเสียทรัพย์เสียเงินเจอวิบากกรรมเรื่องติดขัดเรื่องการเงินหรือเสียเงิน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นวงไหนตั้งวงนินทาหรือคุณจะตั้งวงเองเนี่ยอย่าหากรรมมาใส่ตัวคุณเลยนะคะวิบากกรรมตรงนี้มันเกิดขึ้นไวเกี่ยวกับมุสาเนาะคำว่ามุสาการนินทาการพูดก้าวล่วงกับสิ่งที่เราไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางจริงๆไม่ต้องพูดไม่ต้องเอากรรมมาใส่ตัวไม่ทำให้คุณเสียทรัพย์เสียเงินนะคะอาจารย์บอกแบบนี้เนาะเพราะเหมือนอาจารย์รู้สึกว่าคุณจะติดวิบากกรรมเรื่องคำพูดคุณนะใจเย็นๆพูดอะไรใช้สติก่อนนะอืม อ่ะเรามาดูกันต่อว่า เขา move on ไปจากคุณแล้วหรือยัง หนึ่งสี่สี่สี่อาจารย์มองว่าเขายังไม่ไปนะยังไม่ไปเขาจะกลับมาใหม่แหละอืมเดี๋ยวดูไพ่ดีกว่า Seven of Swords โอเค Three of Pentacles เห็นไหม Three of Pentacles บอกแล้ว อาจารย์ <laughs> ไม่เป็นตามตัวเลขพลังงานตัวเลขกับไพ่มันจะสอดคล้องกันเนาะเออ Three of Pentacles Strength นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณและเขาที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะเกินกว่าคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน ในลักษณะแบบนี้เจอ Emperor เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน และคุณก็ไม่ค่อยจะลงให้เขาสักเท่าไหร่ อืมในความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูคลิปอาจารย์คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ลงให้ใครง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อืมเขาก็ไม่ยอมแพ้คุณเหมือนกัน ในการที่เงียบหายไป คือตอนนี้เขาไม่ยอมแพ้คุณหรอกคุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างศาสนาก็ได้เนาะอืมเป็นคนที่มีอีโก้จัดมากสำหรับคนคนนี้ The Moon Queen of Wands Page of Wands โอเค Ace of Pentacles King of Wands อืม อ่าหน้าไพ่นี้ นะคะเห็นเนาะจากหน้าไพ่นะคะเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เนี่ยถ้าราศีสิงห์ราศีเมษ ธาตุดินพฤษภกับมังกรได้นะคะ จากหน้าไพ่อาจารย์รู้สึกได้ว่าเขากลับมาคุยกับคุณแน่นอนเนาะกลับมาคุยกับคุณกลับมา take action เอ่อมาดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์แน่นอน แต่แรกๆเอ่อแรกๆเขายังจะดูท่าทีคุณก่อน แต่ก็ยังไม่ได้หายจากคุณไป เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจารย์มองว่าเขายังไม่ได้ move on อะไรไปจากคุณนะ จะกลับมาพูดคุย จะกลับมาเคลียร์กับคุณนะคะ และในความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่าด้อยกว่า ถ้าเกิดคุณยืนกรานในความเป็นคุณ เขาก็จะต้องยอมคุณนะไพ่นี้นะ เขาก็จะต้องยอมคุณเพื่อจะรักษาคุณไว้ แล้วเขาจะทำให้คุณแบบเอ่อพึงพอใจอะไรหลาย ๆ อย่างเลยเนาะ แล้วคุณก็จะทุ่มใจรักเขาเหมือนที่เคยเป็น แล้วรักเขาแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาต้องการความสำคัญจากความสัมพันธ์นี้จากคุณนะคะ ขอดู King of Wands ตรงนี้หน่อย มาดูนี้ดีกว่า Eight of Swords อืม King of Swords อืม หนึ่งเหรียญขอดูหนึ่งเหรียญนี่หน่อย สามถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกินของคำว่าเพื่อน Friend with benefit หรือบางคู่บางเคสติดเรื่องของ third party ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเพราะว่า strength ในในหน้าที่นี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งติด commitment ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น หน้าไพ่นี้เขายังไม่ได้ move on จากคุณ เพียงแต่หาจังหวะเวลากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณพึงพอใจเพื่อจะรักษาคุณไว้ ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณให้ priority ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนที่เคยผ่านมา อืม แต่เขาก็จะไม่ให้สถานะคุณไปมากไปกว่านี้ หนึ่ง ถ้าเขาติด commitment หรือคุณติด commitment มันก็คงได้แค่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แค่คนทำงานในความสัมพันธ์ สอง ถ้าไม่ได้ติดใน commitment นะคะ คุณโสดเขาโสด ก็จะเป็นในลักษณะที่ เอ่อ เขาเคยตัว อาจารย์มองว่าเขาเคยตัว กับความสัมพันธ์นี้ กับเขาติดอกติดใจกับการที่คุณให้ความสำคัญกับเขาในลักษณะที่ยกย่องเขาเป็นคนที่ใช่ แต่เขาอ่ะจะไม่ คือเขาจะโฮความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นนะ ถ้าคุณจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ ในลักษณะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ควรค่าหรือสมควรกับคุณค่าที่คุณมี คุณก็พิจารณาเอานะคะ เอ่อ หน้าไพ่นี้อาจารย์แนะนำให้ว่าเขาให้คุณเท่าไหร่ควรให้เขาเท่านั้น ถ้าเขาทำให้คุณเสียเวลาชีวิตนะคะ คุณก็ตัดสินใจเอาว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะจากหน้าไพ่คือเขายังไม่ได้ move on จากคุณ แต่เขาจะไม่ได้ให้สถานะคุณไปไกลได้มากกว่านี้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ย้ำย้ำย้ำดวงแบบโดยรวมนะ ถ้าดวงคิดว่าดวงนี้ดวงคุณไหมก็คุณทำมาดูดวงส่วนตัวกับกับอาจารย์ดีกว่า แต่อาจารย์ต้องอ่านไพ่แบบตรงๆ ก็ไปสอดคล้องกับหนึ่งสี่สี่สี่ เมื่อกี้ จริงๆ เข้ามาก็ทำให้คุณทุกข์อีก อืมเขาจะมีวิธีการหว่านล้อมให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์ ให้ความหวังของคุณแล้วคุณก็จะให้ความสำคัญกับเขาอีกครั้งแล้วก็ก็กลับไปในอีอีหลอบเดิม วนลูปเดิมอีกนะคะ อืม งั้นก็สรุปให้ได้ว่าเขายังไม่ได้ move on จากคุณนะ แล้วก็จะมีวิธีการดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งแล้วเขา ก็เนาะมีวิธีการหว่านล้อมทำให้คุณพึงพอใจ แต่เขาก็ยังเป็นเขาเช่นเดิมนะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะ โอเคก็จบให้สำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ที่สองดวงแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดใต้คลิป add ไลน์จองมา เอ้ยไม่ได้รายละเอียดใช่คลิป เออแต่ถ้าคลิปวิดีโอ YouTube มันก็ใต้คลิปจริงๆ เพราะมี Line Official อยู่นะคะ แต่มีรายละเอียดค่าดูดวงด้วย แต่สำหรับ TikTok ก็ Line Official add มาก็จะมีรายละเอียดค่าดูดวงสำหรับ TikTok อยู่นะคะ ถ้าสนใจที่จะลงเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่นะคะมหัศจรรย์แห่งไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ย ก็ทักมาที่แอดมินได้เนาะ ขอบคุณที่ไลค์ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณที่ดูแลกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ